สวัสดีครับ ตอนนี้ขวัญฟ้าพาโชคเนาะครับ ก็ได้มาตาม พระอาจารย์สายเขมรเนาะครับงวดที่แล้วได้ยินข่าว เขาทั้งบนทั้งล่างเนาะครับ ก็เลยมาตามให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้รับชม รับฟัง กะ มากับพ่อถ้ำครับพ่อถ้ำเพิ่นพามา ลองติดตามนะครับ ผู้ใดเขามาแล้วนะครับถ้ามักก็กดไลค์ถ้าชอบ ก็กดติดตามนะครับ ให้ขวัญฟ้าพาโชคได้ด้วยครับ ไปครับเดี๋ยวภาพ ลงไปหาปู่เนาะครับ ปู่มันอยู่ใน เป็นเขาเป็นป่าครับ ชมบรรยากาศนะครับ ไปพร้อมกัน
อ่าสาธุเจริญพร
ค่ะกราบนมัสการเจ้าค่ะ
อ่า
กราบนมัสการครับ
เป็นจังไดบ่าวเฒ่าคือสวัดหาปู่สายเขมรบัดนี้ฮะ
อืม
ครับ จะมาหาปูโดนแล้วครับผม
โอ้
ครับ
โดนๆค่อยพ้อกัน ยินแต่ในเห็นแต่ช่อง YouTube ของบ่าวเฒ่าบ่าวเฒ่าเนาะ
ครับ
ค่ะ
มื้อนี้มาพ้อกันเนี่ยเอ้าเอ้า
ครับปู
พ้อกันแล้วมันเป็นจังบุญเอาเด้อ
ครับ ครับ
ครับผม
กลับมากับทีมงานครับปูครับช่องแม่หมูผ้าโชคครับขวัญฝ่าผ้าโชคครับผม
เออ เออเออเอาสาธุสาธุ
ครับ ผ้า เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องครับผมมาตามแนวทางของ
เออ
ปู่สายเขมรครับพี่น้องหรือพระอาจารย์สายเขมรครับผม
เออเออ
งวดที่ผ่านมาแตกบนแตกล่างครับ
อืม เอางวดที่งวดเฮาก็ย้อนไปซะก่อนเนาะที่มันออกมาแล้วล่ะเฮาก็เอาทำใต้ที่เบิ่งซะก่อนเข้าบ่เข้าเฮาก็จังค่อยใส่ดุลพินิจพิจารณาเบิ่งเนาะ
ครับปู ครับ
ค่ะ
อ่า <coughs> งวดที่วันที่ งวดนั้นบ่ได้ลงอะเนาะไอ้ที่หนึ่งสอง หนึ่งสองบ่ได้เขียนไว้งวดหนึ่งสองกับศูนย์หกมันมาพร้อมกันกับศูนย์หกอยู่นั่นบ่
ค่ะ
อ่า งวดที่ผ่านมาหนึ่งพฤษภา หกห้าอันบ่
ครับ
ในช่องตารางสี่เหลี่ยมเนี่ยอ่ามันสิเป็นเลขซองเลขซองห้าหมุนในช่องตารางสี่เหลี่ยมเด้ ในช่องตารางสี่เหลี่ยมนี่มันจะมีเก้ามีเก้ากับศูนย์มีหนึ่งมีห้ามีหกมีสามเนาะ
ค่ะ
ครับปู
บาดนี้สังเกตว่าว่าที่ปูเคยวงกลมดูในช่องเลขประมูลที่ออกมาได้วิ่งบนเก้ากับศูนย์วิ่งล่างห้ากับหกเห็นบ่
ครับ
ห้ากับหก บาดนี้ปูได้จับคู่ให้ในช่องตารางสี่เหลี่ยมนี้จับแล้วมันจะได้เก้าชุด
ครับ
บางทีปูตัดตัวไหนออกตัวนั้น <laughs> แต่ชุมือเริ่มจีเที่ยงขึ้นแล้วละฮะ
ครับปู <laughs> ครับ
ครับผม
ให้สังเกตเบิ่งว่า เก้ากับศูนย์ไม่มาด้วยกันห้ากับหกไม่มาด้วยกันเด้นี่แหละ
ค่ะ
ครับ
ให้สังเกตเบิ่งเก้ากับศูนย์ไม่มาด้วยกันหกกับศูนย์ไม่มาไอ้หกเก้ากับหก เก้ากับศูนย์ไม่มาด้วยกันห้ากับหกไม่มาด้วยกันนะ เคยวงกลมไว้ให้นี่ศูนย์หกมันก็ออกศูนย์หกเนาะ
ครับปู
ครับผม
อ่ามันออกศูนย์หกอันนี้ที่ผ่านไป มานี่เอาเอาจอจอลวดขั้นเข้าไปเดินน่ะมันมันสีเงาโผมันสีลาย
อืม ครับ
อ่า นี่ งวดที่ออกไปเมื่อกี้นี่เนาะ
ครับ
ค่ะ
อ่าบัดที่ว่าเลขตารางก็คือกันนั่นล่ะ เอฟ ซี แอดมินเฮาพอออกไม่ออก หนึ่งมิถุนายนหกห้าที่เฮ็ดไปเป็นซองห้าหมื่นเหมือนกัน
ครับ
เลขประมูลมาได้เก้ากับศูนย์ห้ากับหกเหมือนเดิมได้ตัวเดิมกับงวดวันที่สิบหกพฤษภาคม บาดนี้ในช่องตารางสี่เหลี่ยมให้เฮาสังเกตเบิ่งว่า ปูวงกลมให้ตัวใดว่าอาจารย์วงกลมให้ตัวใดงวดก่อนวงกลมให้ศูนย์หกกับเก้าห้าเห็นบ่
ครับ
เก้ากับศูนย์ไม่มาด้วยกันห้ากับหกไม่มาด้วยกันเก้ากับแปดไม่มาด้วยกันหกกับเจ็ดไม่มาด้วยกันให้สังเกตเบิ่งว่าเลขที่วงกลมนี่ มันเคยวงกลมตัวใดไว้ มีวงกลมไว้แต่ศูนย์ เก้าหกแม่นบ่
หก ครับ
ครับ
มันออกหยังบัดเนี่ย
ออกหนึ่งเก้าหกบ่ค่ะ
บ่เถา มันออกเก้าหกบ่
เก้าหกแม่นปู
อ่า
เก้าหกอืมกับศูนย์สอง
เออมันออกเก้าหกเนาะเบาเถาเนาะ
ครับ
จะพาสับสนเนี่ยเบาเถาเลย
<laughs>
<laughs> อ่ามันออกเก้าหก บาทนี่นี่สถิติที่ที่วงกลมไว้ให้เห็นบ่
ครับ
อ่าบนล่างปฏิบัติเฮ็ดแตกจังได๋แตกบนล่าง เพราะว่าข้างบนนี่ปล่อยออกไปก่อน ที่แรกว่าเป็นล่าง
ค่ะ
ว่านี่ปูก็เลยเอาขึ้นบน
ค่ะ
ก็เลยวงกลมให้ไว้เท่านี้ล่ะนี่ เลขหลักร้อยปูได้มานั่นมันมี มันมันมีอยู่สามตัวมีเก้ามีแปดมีหนึ่งปูบ่มักหนึ่งตัดหนึ่งถิ่มก็เรียกว่าเก้าเก้าหก
ครับอืม
อ่าเลยตัดไปใส่เก้าเก้าหกกับเก้าแปดหกเก้าศูนย์เก้าสองศูนย์
ครับ
ก็เลยง่ายขึ้นข้างบนบานนี้ก็เลยว่าเลขประมูลที่มาได้ได้เก้ากับศูนย์บอกว่าเลยว่า ศูนย์น่ะมาได้ทั้งบนทั้งล่างปูวางจี้
ค่ะ
ออกในคลิปชูอื่นเนาะช่องอื่นในหลายช่องที่มา
ครับ ครับปู
ค่ะ
ปูก็เลยตัดสินใจว่าเอา ขั้นเจียวลงไปก็ให้เก้าหกแปดหกสองศูนย์สามคู่
ค่ะ
เลขหลายตัวก็ช่างแต่วงกลมให้อย่างละสามคู่
ค่ะ
อ่าข้างล่างกันเน้นให้ไปที่แรกคลิปแรกของพระเจ้าที่ลงไปก็เล่นเน้นให้สอง สามกับสองมาตัวเน้นสองสองเม็ดเดียวก็เลยบางที่
ค่ะ
ครับ
ครับ
บานี้ข้างล่างก็เลยให้วงกลมให้สองห้าสองศูนย์สองเก้าสามคู่
ครับ
ค่ะ
อ่าวงกลมแบบกระจบเจียนี่แหละผลที่มันแตกบนแตกล่าง
ครับปู
ค่ะ
อ่ามันแตกบนแตกล่างแต่ว่างวดสีมานี่
ครับ
เอฟ ซี แอดมินแต่ว่าจะให้เป็นเลขตารางแต่ว่าปูบ่ให้จับคู่ให้เด้
ค่ะ
ครับ
เออบ่ให้จับคู่ให้เด้อพากันเอาไปใส่ดวงที่หนึ่ง เลขประมูลมาได้เหมือนเดิมนะ เลขหลักที่มานะได้เก้ากับศูนย์
ครับ
อืม
เก้ากับศูนย์คือเก่า ได้เก้ากับศูนย์คือเก่าขั้นผู้ฉลาดก็สิฮู้จักว่า เลขมันมาได้แบบใดเลขนะ
อืมครับ
อ่ะ นี่หลักของมันคือเคยมา แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง อ่ะ ประมูลมาได้เก้ากับศูนย์งวดวันที่สิบหกมิถุนา
ครับ
สิบหกมิถุนาหกห้า เนี่ย เคยวงกลมให้ หนึ่งมิถุนาวงกลมให้ศูนย์ เก้าหกออกเก้าหกมันว่า
ครับ
ค่ะ
ครับ
ประมูลมาได้เก้ากับศูนย์งวดสิบหกมิถุนาก็ได้เก้ากับศูนย์
ครับ
ขั้น เอฟ ซี แอดมินเฮาตาดีๆก็อีกตัวอีกตัวหนึ่งก็คือมันสิมีอยู่ในนี่ละ
อืมครับ
มันสิมาแบบเดียวกัน
ครับ
ฮะ นี่มันสิมาแบบเดียวกันเด้อใช่ล่ะ อยู่ใช่ละบัดเนี่ย อ่า นะ มันมาน้ำกันจักเทือเลย เก้ากับศูนย์ไม่มาด้วยกันห้ากับหกไม่มาด้วยกันเก้ากับศูนย์ไม่มาด้วยกันห้ากับหกไม่มาด้วยกันให้สังเกตเบิ่ง
ครับ ครับ
ประมูลมาได้เก้ากับศูนย์บัดนี้มันหลุดตัวใดไปที่บ่ได้ลงไปอยู่ในนี่มันสิอยู่ในนี่บ่
ครับ
อืม
นี่ สังเกตเบิ่ง มันสิมาตัวเดียวกัน
ครับ
นะ
อืม
มันสิมาตัวเดียวกัน บัดนี้สังเกตว่าวงกลมนี่เคยวงกลมซื้อตัวใด
อืม
อ่านี่ศูนย์หกกับวงกลมให้ศูนย์หกเก้าหกกับวงกลมให้เก้าหก
ครับปู ครับ
นี่ก็
งวดนี้กับวงกลมให้แล้ววงกลมให้ศูนย์ตัวเดียว
สวนตัวเดียว
ส่วนตัวเดียวก็
ปู
สิบ่ศูนย์สามบ่เจ้าค่ะ
<chuckles>
จากบ่ฮู้จักคือกันเอาไปใส่ดุลพินิจ
ครับ
อืม
เบิ่ง
ค่ะ
อ่าสามศูนย์ศูนย์สามก็เอาพิจารณาเบิ่งอ่าเฮาก็ใส่ดุลพินิจเบิ่งเอาเด้อ
ครับปู
อืมแต่เก้ากับศูนย์เฮาก็มาอยู่ดอกมา
ค่ะ
ครับ
หนึ่งตัวเก้ากับศูนย์ไม่มาด้วยกัน
ไม่มาด้วยกัน
ค่ะ
อ่าเก้ากับศูนย์ไม่มาด้วยกันสองกับสามไม่มาด้วยกัน
ครับปู ครับ ครับ
สามกับ เจ็ดไม่มาด้วยกัน
ครับ
อ่ะเจ็ดกับสองไม่มาด้วยกันเฮ้ยฟังดีๆเอา
ครับ
ครับ
เป็นช็อตเก้ากับศูนย์ไม่มาด้วยกันเห็นไหม
อืม
ครับ
ค่ะ
อ่าเฮาต้องใช้ดุลพินิจเบิ่งมันขาดไปจากตัวเหลือจากตัวแล้วมันสิเหลือ
อืม
ค่ะ
จากตัวที่เฮาสิจับคู่ได้
ครับปู
เฮาสิจับคู่ได้อยู่ได้มันสิเหลือจากตัว
อืม
ครับ
อ่าเฮาใช้ดุลพินิจเบิ่งนำ
กับ ครับกับศูนย์สามนะครับปูศูนย์สามศูนย์หกศูนย์เจ็ดแล้วครับปู
เอา เอาแต่ เอฟ ซี สิมัก เอฟซี
<laughs>
มักตัวใดก็เอาไปแอดมินมักตัวใดก็เอาไปพวกไม่ออกเฮา
ครับนี่ครับ ฟัง ฟังปูดีๆได้ครับท่านผู้ชมปูบอกแล้วว่าตัวไหนบ่มาน้ำกัน
<coughs> อ่า
เหลือบ่กี่ตัวครับผม
อ่านั่นน่ะ
ครับ
สังเกตเบิ่งเฮากับฟังเบิ่งเอานำ
ครับปู
อ่า
ค่ะ
สองกับสามไม่มาคู่กัน
อืม
สามกับเจ็ดไม่มาคู่กัน
ครับ
เจ็ดกับสองไม่มาคู่กัน
ครับ
นะ บาดนี้ตัวใดมันสีมาเก้ากับศูนย์ไม่มาด้วยกัน
ครับ ครับ
มันสีมาอีหยังบูบาดนี้เนี่ย
<chuckles>
<laughs>
ครับ
<laughs> ฮะ
ก็จะว่าศูนย์สามนี่บ่ค่ะศูนย์สามกับหกสามนี่บ่ค่ะ
มัก สอบกระจัดคัดก็ว่าไป
อ่า
อืม
อ่ามันอยู่ในแหละแต่ว่าคันเขาตัดออกมันกัน
ค่ะ
เหลือคู่หนึ่งสองคู่เท่านั้นล่ะ
แมนครับปู
ค่ะ
อ่า
ครับ
ตัดไปตัดมาบาดนี้เป็นหนังควายวันบ่บ่มาน้ำกันเนาะ เดี๋ยวที่ย้อนเลขสถิติที่ไม่มาด้วยกันอันนี้มันก็
ครับปู
ครับผม
เป็นแค่หมึกและปลายปากกา
ครับผม
ค่ะ
อืม
อ่าครูก็ให้ไปเป็นแค่แนวโทษออกไป
ตารางเนาะปูเนาะ
เออเอาตารางนี่ไปนี่อันเอาอันนี้ชั่วๆบนล่างอยู่ในนี้แหละ
ครับผม นี่ครับ ครับ
ครับ
ค่ะ
อาจจะอยู่ในนี้หรือสิเพิ่มอีกตัวหนึงกับบ่รู้จัก
ครับ แต่ว่าชุดสองตัวสามตัวปูยังท่านได้ปล่อยนะครับเนาะ
เออเฮาค่อยมาเอาติดตามเอาเลาะโค้งสุดท้ายพุ่นละวันที่สิบสอง
ครับปู
สิบสาม สิบสี่ก็ได้
ครับ
ค่ะ
เฮาจะค่อยมามื้อนั้น
แต่ ถ้า เอฟ ซี ฟังดีๆครับ
อ่า
จะเหลือโบกีคูที่ปูวาอยู่ในชุดนี้
อ่า อืม อ่าอ่า
ครับ
นั่นแหละอยู่ในชุดนี้
ครับผม ครับ
เลขหลักร้อย เอาอยู่บ่หลักร้อยเบ้าเถอะ
ลักร้อยเอาครับผม
เอาหลักร้อยเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวดิเขียนหลักร้อยให้เด้อ
ครับ
หลักร้อยให้แตกก็แตกบ่แตกก็ออกตัวใหม่เท่านั้นล่ะคันบ่ออกตัวเขาเขียนนี่นี่
อืมเท่านั้นเถอะครับ <laughs>
อ่า อ่า หลักร้อยมีสี่ มีห้าบานี้ลงเต็มตัว งวดก่อนตัดหนึ่งออกเสียดายอย่างนี้เด่นสี่เด้อ
ครับ ครับ
ครับผม
อ่า
บอตัดพระปูงวดเนี่ย
บ่ตัด
ครับผม
เต็มเป่าเอาแต่ผู้ที่ไปซื้อเอา
ค่ะ
อ่านี่นี่นี่คือเลขหลักร้อยเฮา
ครับ ครับผม
สองกับสามไม่มาคู่กัน สองกับเจ็ดไม่มาคู่กันสามกับเจ็ดไม่มาคู่กันเก้ากับศูนย์ไม่มาคู่กัน
ครับ
อืม
มันเหลืออีหยังอยู่ในน้ำมูนี่ล่ะอยู่น้ำมูนี่เราไป
อืม
ค่ะ
จูนให้กัน
นั่นแหละครับ
ค่ะ
นะจูนให้กัน
ปู ปูย้ำให้แล้วเด้อครับ เด้อ
อ่า
อืม
เอาไปพิจารณาเบิ่งเอา
พิจารณาเอาครับ ครับ
ครับ
อ่า
เอา
บาดนี้เลข
ครับ
อ่าตัวนี้เอาเลขตัดเนาะเลขตัดไปก่อนเนาะ
ครับเหล็กตัดครับปู
อ่าอันนี้เลขตัดเด้อ แห้งจะได้ซื้อหน่วยตัวป่ะนี่คู่เดียวก็มีสองคู่ก็มี
อืม
ครับ
งวดก่อนงวดก่อนนั่นบ่ปูว่ามันดับสิบเจ็ด สองแปดสามเก้าสี่ศูนย์ห้าหนึ่งหกสองเจ็ดสามแปดสี่เก้าห้าศูนย์หกหนึ่งเจ็ดแม่นบ่
ครับ ครับ ครับ
ดับอีดีบ่บ่มา
ดับ
ค่ะ
เลยเนาะ
แมนครับปูดับ
ค่ะ
อ่า
อยู่ครับ
อ่างวดวันที่ สิบหกมิถุนา เลขดับในส่วนตัวของปูเด้อ
ครับ
ค่ะ
หนึ่งสาม สองสี่สามห้าสี่หกห้าเจ็ดหกแปดเจ็ดเก้าแปดศูนย์เก้าหนึ่งอ่า
ครับ
ศูนย์สองหนึ่งสาม
ศูนย์สอง
ครับ
ครับผม
ส่วนตัวนะ
ครับ
อ่าในส่วนตัวบาทนี้ ในส่วนตัวอีกมีหลายพร้อม สองสามเห็นว่า
แมนครับ
อ่าสองสามเจ็ดแปด
ครับ
สองแปด
ครับ
สามเจ็ด อ่าแล้วก็เจ็ดสามดับในส่วนตัว
ครับ
เจ็ดแปดสามเจ็ดสี่เจ็ดสี่แปดสี่สามส่วนตัว
ครับปูครับ
ค่ะ
อ่าเอาเอามาเอามันแจ้งแจ้งมัน
อืม
ค่ะ
เหลือเลขอยู่หันตัดออกไปมันจะเหลือคู่หนึ่งสองคู่สันนี่
ครับ
อืม
ค่ะ
ปู
อ่าอันนี้ก็ใช้ดุลพินิจฟังเอา
อืม
ครับ
ค่ะ
ครับผม
ใช้วิจารณญาณ ในการรับชมเอา
ครับผม
ครับ
ค่ะ
อันเขียนเขียนลงไปอยู่บ่ซุ่มดับเอาดับเงาลงไปยังเฮา
เอาสำเนียงได้ปูอ่ามาตามให้
อืม
เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องเลยด้วยครับผมแนวทางของปูสายเขมรหรือพระอาจารย์สายเขมรครับ ปูปล่อยตองวดครับงวดวันที่
อืม
สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สังเกตเลขในตารางปูด้วยครับพี่น้องครับปูอธิบายให้แล้วว่าตัวไหนบ่มานำกัน สังเกตงวดที่ผ่านมาชุดตรงกัน
นี่
เก้าหก
นี่
มาตรงๆ
นี่เบิ่งนี่นำไว้
ครับชุดนี้ปูวงให้ ศูนย์สาม ก่อนครับ เน้นย้ำเลยครับท่านผู้ชมตรงกัน ศูนย์สาม ไอเน้นปูเน้นวงกลมที่ศูนย์ แต่ว่า ชุดนี้
อืม
ครับระวังไว้ครับผมครับ
ไอ้เบิ่งสีน้ำเสีย
วิ่งครับผมวิ่งเก้ากับศูนย์ครับพี่น้องลักลอยปูให้สี่ห้าเจ็ดครับ
อืม
สี่ห้าเจ็ดเน้นเต็มที่สี่ครับพี่น้อง ฝากไว้สำนีครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวว่าเราจะมาตามน้องปูครับปูจะฟันให้สองตัวสามตัวครับพี่น้องอดใจรอนะครับ
นั่นเนาะครับ แนวทาง ของปู สายเขมรครับ ก็ไปพิจารณาเอาผู้ใดชอบก็กดติดตาม ผู้ใดมักก็กดไลค์นะครับ ให้ขวัญฟ้าพาโชคได้เลยครับ ปู่บอกเฮยกช่องนะครับรวยทุกคนทุกท่าน คลิปนี้ก็สวัสดีครับ